อ่ะ สวัสดีทุกคน ในวันนี้ทัพไฟจะพาทุกคนมาเล่นแบบที่มีชื่อว่า Super Bomb Survival ใช่ไหมรู้สึกว่าแบบนี้จะเคยเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งซึ่งทัพไฟก็จะมาเล่นอีกครั้งหนึ่งซึ่ง โอเคมาเป็น EP 2 แล้วซึ่งในครั้งนี้ทัพไฟก็มาอยู่ในเกมเลย ไม่ได้ไปอยู่ในหน้าล็อบบี้แต่อย่างไรก็ดูสิตอนนี้เป็น ระดับ 4.15 ซึ่งเป็นระดับที่ยากอยู่พอสมควรเพราะว่าเป็นเกรด 4 เลย ซึ่งทัพไฟจะต้องเอาตัวรอดจาก bomb เนาะ ซึ่งดูสิ bomb นี่คือเต็มไปหมดเลยแต่ว่า ทัพไฟก็ยังมองไม่ค่อยเห็น bomb ด้วยเลยพอดีเป็นคนตาถั่วดูสิ ตรงนี้ลื่นเลยนะ ลูกระเบิดเต็มไปหมดเลยแต่ว่ามองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เฮ้ยเป็นลูกบอล มันก็จะมีระเบิดมากมายเลยเนาะให้เราเนี่ยรอดชีวิตแล้วก็ระเบิดแต่ระเบิดเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวต่างกันด้วย บางอันนี่คือรัศมีไกลมากบางอันนี่คือโคตรจะแรงบางอันนี่คือติดตามบางอันนี่คือแบบ ล่องหนบ้างมองแทบไม่เห็น แล้วใครได้อะไรมาก็ไม่รู้ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในลูกโป่งรู้สึกว่าจะไม่ได้รับความเสียหายนะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่ลูกโป่งเนี่ยก็อยู่นานเอาเรื่องเลยบอกตามตรง โอเคมันหายไปละเกมนี้มีการใช้ voice chat ด้วยนะ เผื่อใครยังไม่รู้ ยังไงถ้าไปก็เชื่อว่าความสามารถที่กระโดด2ครั้งนี้น่าจะ OP สุดแล้วมั้ง ไม่รู้ดิบับเบิ้ลมันก็แบบถ้าเกิดว่าใครที่หลบเก่งๆตาดีๆหน่อยก็แบบไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ก็ได้แต่ว่า ถ้าไปอ่ะบางทีก็ชอบแบบจะเอา double jump ไปแบบกดเก็บนู่นเก็บนี่มากกว่า โอเคมาเกมแรกถ้าไปก็รอดชีวิตนะ มาถึงเกมที่2รอบนี้เลื่อนไป 3.9 ถือได้ว่าน้อยกว่ารอบที่แล้ว ยังไม่เคยเจอเกรด5เลยอะ อยากเจอเกรด5บ้าง กระสวยอวกาศเต็มหมดเลยจ้ะ พลังทำร้ายสูงมากไอ้ระเบิดนั้น เฮ้ยไอ้ระเบิดลูกไอ้ระเบิดบอลนี้มันไม่ค่อยชอบอะไร มันชอบตาม เฮ้ยมีระเบิดติดตามด้วยตามใครมาก็ไม่รู้ ผู้หญิงคนนี้ทำการสร้างบันไดขึ้นมาเนาะเฮ้ยระเบิดนั้นมาตามไฟนี่หว่าลืมไป โอเคแต่ว่าแกตามฉันมาไม่ทันหรอก It's raining giant pizza เป็นอีเวนต์ อุ้ย แผ่นป้ายมันบังอ่ะแล้วแบบทำไมมองไม่เห็นสรวด ตรงนี้มีหัวใจอยู่โอเค อุ้ยเพิ่มมา30เลย มันทะลุเลยอ่ะ คุณได้พิซซ่า อุ้ย มีเหรียญอยู่ โอเคเก็บไปแล้วกันจะไม่เอา มีตังค์อยู่ 1,500 เนี่ย ไม่รู้เอาไปทำอะไร เราต้องคอยดูดีๆเนาะบางทีเดี๋ยวระเบิดมันมาเยอะมากเราแบบมองไม่ทันหรือว่าบางทีเป็นระเบิดแต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นระเบิดหรือเปล่า บางทีป้ายบางบ้างบางทีมาจากไหนก็ไม่รู้บางทีก็หลบตรงมุมตรงเนี้ย ด้านบนมีเหรียญนะอยากขึ้นไปเก็บ เฮ้ยไอ้ระเบิดลูกบอลนี่ใกล้ใกล้ใกล้นั้นละ อยู่ไหนเนี่ยตอนนี้โอ้ยระเบิดอยู่ด้านบน อาริสโอเคแล้วไปรอด ตอนนี้แล้วไปก็รอดเช่นเคย 3.8 เองอะรอบเมื่อกี้เห็นมันเขียนอยู่ว่าระดับ 3.8 น้อยอะ ไม่ค่อยมันเท่าไหร่ 3.8 แต่ไม่เป็นไรสถานนี้มัน ไม่ค่อยมีอะไรเกะกะมากอะเราจะพอได้เห็นอะไรอยู่ มันจะพอได้เห็นระเบิดอยู่ ด่านไหนที่มันรกหูรกตาที่นี่จะมองไม่ค่อยเห็นระเบิดเท่าไหร่ ช่วงแรกระเบิดก็อาจจะยังไม่เยอะ เดี๋ยวจบตานี้ไปโอกาสว่าจะเปลี่ยนความสามารถหน่อย โอ้ย เราสามารถกด R เพื่อทำการแร็กดอลได้นะซึ่งแร็กดอลนี่ไม่รู้กันว่าแปลว่าอะไรแต่ที่ไปเห็นนี่คือแบบ ถ้าเกิดว่าเรากดปุ๊บเราก็จะล้มอยู่กับพื้น เป็นเหมือนการหมอบเหรอ ที่แน่คือการกดแร็กดอลเนี่ยไม่ได้เสีย energy แต่อย่างใด คนนั้นมีปีกบินได้ด้วยอ่ะโอ้ย เฮ้ยตรงนั้นก็มีระเบิด เป็นระเบิดน้ำแข็งเนาะถ้าเกิดว่าใครโดนเนี่ยก็จะเป็นน้ำแข็ง โอ้การร้อนมันดีดอ่ะ โอ้ย ไอแผ่นนี้ดูดีก็ลอยมาแล้วแม่งเสียเลือดไป5เลย อุ้ยตรงนั้นก็มีอุ้ยตรงนั้นเป็นระเบิดสายฟ้ารีบหนีก่อน อุ้ยตรงนั้นก็มีระเบิดเป็นการระเบิดการน้ำร้อน อยู่นี้ไม่น่าจะโดนรัศมีมันถึง โอ้ตรงนี้กลายเป็นสีเลยอะ ถ้าเป็นสีนี่รู้สึกก็จะเป็นสายฟ้าหรือเปล่า นั่นน่ะมีคนเข้าไปอยู่ในบับเบิ้ลเต็มเลย โอ้ย ระเบิดติดตามมาติดตามใครวะ ไม่ได้ติดตามฉันใช่ไหม ติดตามฉันเลย อุ้ยตรงนี้ โอ้ย มาจากไหนเนี่ยโอ้ยโอ้ย ย เลือดเหลือ65แล้วอะ พิซซ่าเฮ้ย พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าโอเคที่เรียกว่า20ถ้าเติมนะเมื่อกี้ถ้าเกิดไม่ตัวไอ้นั้นอะ โอเครอด มีลูกโป่งแต่ไม่ยอมใช้อ่ะ โอเคโหวตแมปก่อน โหวตเป็นแบบอะไรดีอ่ะ โหวตเป็น อันนี้ดีกว่า ชอบสีเขียว มันจะมีความเป็นธรรมชาติดี เอ้ยกะว่าจะเปลี่ยน skill นี่หว่าลืมไป ขอเปลี่ยนเป็น super jump ดีกว่า โอ้ดูแต่ละอันดิโคตรแพง แพงจัดขนาดนั้นเก็บตังค์ไหวเหรอ นี่ไง double jump เห็นไหมมันจะแบบมันใช้ดีนะแปลว่าไอ้ double jump นี่ดูขี้โกงไงก็ไม่รู้เพราะแบบ เราขึ้นไปที่สูงได้อะ คนนี้สร้างอะไรวะแผ่นบันไดเฮ้ย โอ้โหตรงนั้น ระเบิดอะไรอ่ะ อันนี้เป็น 3.85 นะถือว่าไม่ได้รุนแรงอะไรมาก แต่ดูคนนั้นดิมีออโรราวิงอ่ะโคตรขี้โกงเลยมันบินได้ใช่ไหม มันจะบินได้นะ แหมเพื่อนแย่ง แต่ยังไม่สีเลือดเลย เฮ้ยระเบิด เพื่อนแย่งแล้วแย่งเก่ง เอ้ยมีระเบิดเสียงเพลงด้วยอ่ะ เดี๋ยว เสียงเพลงนี้ เป็นสัญญาณว่ามันต้องไม่ดีแน่นอน โอเคไปขึ้นบนนี้ดีกว่า เอ้ยสรุปคืออยู่ในลูกโป่งมันก็โดนเหรอ หรือว่ามันไม่ใช่ของเราอ่ะเราก็เลยโดน ใช่ไหม ว่ามันไม่ใช่ของเราหรือเปล่าเราก็เลยไม่โดนเอ้ยเราก็เลยตายเอ้ยเราก็เลยเสียเลือด เดี๋ยวนะ เสียไปเหลือเลือดแค่80แล้วอ่ะ โอ้โห อันนั้นไม่ใช่ของเรานะอย่าเข้าไปใกล้มันดีกว่า ไฟว่าเหลี่ยมนี้เนี่ยกำลังโอเคเลย มีเหรียญอะไรม่วงๆอ๋อเป็นน้ำเปล่า มันเป็นน้ำแต่ว่าไปเก็บไม่ได้อะ อะไรวะเนี่ยทำไมฉันเก็บไม่ได้ ตรงนี้พิซซ่านะ โอเคแล้วไปจะได้ไปเก็บเฮ้ยมันสร้างมีการสร้างรัศมีอะไรด้วย ไปดู shop ดีกว่า อันนี้เป็นการแบบ boost เนอะเป็นการแบบ boost ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น อันนี้เป็น perk จ้ะ เป็นผู้ชม ไอ้ Crystal Wing กับ Aurora Wing นี่คือแบบ ดูขี้โกง Unshakable ไม่มีการ knockback ใช่ไหมไม่มีการกระเด็นกระโดนอะไร อันนี้เป็นการ speed runner ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น
Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.